เสียดายของเก่านะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ผ่านร้านของเก่า หาพัดลมนะครับ หาของเก่าที่แบบมองออกแล้วว่าอาจจะไปทำอะไรก็ได้เนาะนะครับ ที่มันฟื้นขึ้นมา มาบิ้วใหม่ มาโมติเวตใหม่นะครับ ใช่เลยครับ หลายคนก็ซ่อมไม่เป็นเนาะนะครับ เขาก็ซื้อเครื่องใหม่ไป นี่คือพัดลม 16 นิ้วนะครับ ของฮาตารินะครับ พังมายับเยินเหมือนกันนะครับ ใบพัดก็ไม่มีแล้วนะครับ เดี๋ยว จะให้ดูนะครับว่า สาเหตุเนี่ยนะครับ มันเป็นเพราะอะไรนะครับ เขาถึงขายทิ้งมาเป็นของเก่าเนาะนะครับ โยกดูที่แกนนะครับ มันโยกแบบนี้นะครับ แสดงว่าบูทไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยว ผมจะใส่ลูกปืนให้หมดนะครับพัดลมพวกนี้นะครับ ให้มันเป็นลูกปืนหมดแทนบูทไปเลยนะครับ อะไรทุกชิ้นส่วนนะครับ มีขายนะครับพัดลม แบบนี้นะครับ คงมอเตอร์ไว้อ้าวมาเจอวิทยุธานินอีกแล้วครับ ชอบของเก่านะครับ เพราะว่า ของเก่านี้มันดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเป็นอะไรก็แล้วแต่เนาะนะครับ มันเหมือนกับว่า สมัยก่อนเนี่ยเขาทำออกมาทนมากนะครับ แต่ช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยอาจจะหมดยุคหมดเวลาไป